สวัสดี The People ครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ติดตาม CHANGOK TOUR ONLINE ครับ พบกันอีกแล้วในช่วง CHANGOK DIY ช่วงนี้ฤดูร้อนนะครับ ร้อนร้อนมาก ร้อนชิบมากนะครับ <laughs> หาไม่เจอนะครับ ร้อนมากๆอย่างเงี้ยนะ ปกติเนี่ย น้ำยาหล่อเย็นนะครับ หรือน้ำยา coolant หรือจะเรียกว่าน้ำยาหม้อน้ำที่เราเข้าใจกันก็ได้นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วมันไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าเป็นน้ำอยากเติมอะไรก็เติมเข้าไปนะครับ สิ่งที่เราเติมเข้าไปเนี่ยอย่างน้อยต้องมีคุณสมบัติ 1 กันสนิมนะครับ 2 เป็นสารหล่อลื่นภายในระบบน้ำยาหล่อเย็นนะครับ 3 ก็คือเพิ่มอุณหภูมิจุดเดือด ปกติน้ำเนี่ยจะเดือดที่100 องศา ถ้าเราใส่น้ำยาหล่อเย็น หรือน้ำยา coolant หรือน้ำยาหม้อน้ำต่างๆ เหล่านี้เข้าไปเนี่ยนะครับจาก100 องศาเดือดมันจะเพิ่มเป็น116 หรือ 120 องศามาถึงเดือด ซึ่งมันจะช่วยกระจายความร้อนนะครับ ช่วยให้ระบบระบายความร้อนในรถเนี่ยนะครับ ก็คือระบายได้ดีขึ้น เพิ่มอุณหภูมิจุดเดือดนั่นเองนะครับ ไม่ใช่ว่าแป๊บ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 100 องศาแป๊บแป๊บ100 องศานะครับ มันทำให้ส่วนต่างบวกลบของอุณหภูมิเนี่ยนะครับ มันช้าลง ประมาณนี้ขึ้นช้าลงเร็วประมาณนี้ครับ คำว่าลงเร็วเพราะอะไรมันมีสารหล่อลื่นนะครับ มันเหมือนน้ำมันเครื่องของระบบน้ำนี่แหละถ้าพูดกันภาษาง่าย ๆนะครับ มันช่วยให้ข้อต่อนะครับต่างๆเนี่ยนะมีอายุการใช้งานดีขึ้น ยาวนานขึ้นเรื่องยางนะครับ ยางหม้อน้ำยางอะไรต่างๆ มีอายุการใช้งานนานขึ้น ลดการเป็นสนิมอะไรต่างๆนั่นเอง ดังนั้นนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้ที่ส่งผลให้นะครับน้ำยาหล่อเย็นมีราคาที่สูงขึ้นนะครับ ก็คือพวกสารเคลือบอะไรต่างๆ เหล่านี้นี่เอง มันส่งผลนะครับต่อการใช้งานต่อคุณสมบัติของน้ำยาหล่อเย็นนั่นเอง ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าเติมอะไรก็ได้นะครับ ถ้าฉุกเฉินอะไรต่างๆ เติมน้ำไม่มีหาน้ำยาหล่อเย็นอะไรไม่ได้ เกิดมันเดือดขึ้นมา มันบุ้งขึ้นมา มันฮีทขึ้นมาทำยังไงก็คือใช้ ถ้าหานะครับถ้าหาได้นะก็ให้ใช้น้ำกลั่น ถ้าหาน้ำกลั่นไม่ได้ก็ใช้น้ำดื่มประเภทที่เป็นแบบกลั่นที่ให้เราดื่ม เช่น น้ำดื่มตาสิงห์น้ำดื่มอะไรต่างๆที่ท่านลองดูแล้วกันมันเป็นระบบกลั่น ช่วงนี้แม้ว่ามันจะไม่เพิ่ม อุณหภูมิจุดเดือด แม้มันจะไม่ช่วยหล่อลื่นภายใน แต่มันไม่เป็นสนิมอะไรต่างๆ เหล่านี้นะครับ ซึ่ง ความต่างของน้ำยาหล่อเย็นเนี่ย มันต่างกันตรงนี้ ซึ่งคุณสมบัติแต่ละยี่ห้อแต่ละอันนะบางยี่ห้อบางประเภทก็ได้ 100,000 กิโลเมตร บางประเภทก็ 40,000 กิโลเมตรนะครับ บางประเภทเขาบอกว่า ตลอดอายุการใช้งานซึ่งไม่มีในโลกนี้ผมไม่เชื่อว่ามันมีนะครับ น้ำยาหล่อเย็นที่มีอายุการใช้งานตลอดเพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันอนิจจังมันเกิดแล้วมันก็เสื่อม คุณภาพไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆขึ้นอยู่กับว่ามันจะเรียบร้อยมรณะตอนไหนเท่านั้นเองนะครับ เราจึงควรนะครับเปลี่ยนตามลักษณะของการใช้งานของแอดมินนี่เปลี่ยนทุกปีนะครับ ปีที่แล้วผมเปลี่ยน พร้อมวาล์วน้ำ76 องศานะครับ ก็คือ เปลี่ยนไปรอบนั้นก็ใช้มา 4-5 หมื่นโลแล้วก็เลยเปลี่ยนจริงๆแล้วอายุการใช้งานถ้าเราดูตามขวดผลิตภัณฑ์ที่บอกเรานะครับก็คือมีอายุการใช้งาน 80,000 กิโลเมตรแม้ว่าในคู่มือเขาจะบอกแสนกว่าแต่อายุการใช้งานมันเท่านั้นสำหรับพรีเมียมแต่ ผมใช้งานหนักใช้งานเกินที่ใช้งาน standard ทั่วไปก็เลยต้อง เพิ่มนะครับ ระยะเวลาเพิ่มรอบในการเปลี่ยนเนี่ยบ่อยขึ้นซึ่งมันก็ไม่ได้แพงอะไรเราไม่ได้ใช้เกรดแบบเกรด high-end เราใช้แค่เกรดพรีเมียมนะครับซึ่งในตระกูลที่ใช้แบบเดียวกันได้นะครับมิตซูบิชิ อีซูซุฮอนด้านะครับแล้วก็มี Mazda ใน Mazda เนี่ยเน้นย้ำนะครับเฉพาะตัวที่เป็นกระบะรุ่นหลังสุดที่เป็น All New ที่เครื่องเดียวกับ Isuzu ไม่ว่าจะเป็น 1.9 หรือ 3.0 นะครับเฉพาะตัวนั้นเท่านั้นที่เหลือก็ใช้เป็นสีชมพูเกรดเดียวกับอเมริกันหมดนะครับซึ่งจุดนี้ไม่ว่าจะเป็น Honda Nissan Mitsu Isuzu นะครับใช้แบบเดียวกันนะครับโทนเขียว ฟ้าน้ำเงินนะครับซึ่งน้ำเงินนี้จะเป็นเกรดพรีเมียมที่สุดเนาะประมาณนั้นเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างนะครับถ้าเป็น ของมิซูก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวถ้าท่าน เดี๋ยวก็จะมีคอมเมนต์อีกแอดมินก็แนะนำไปเลยเดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์นะครับใต้ลิงก์ไปเผื่อท่านเป็นวัยรุ่น Lazada แบบแอดผมก็ซื้อออนไลน์นะครับแต่ขอให้เป็นของแท้นะก็เดี๋ยวส่งใส่ลิงก์ไว้ให้แล้วกันเดี๋ยวเพราะว่าถ้าไม่ใส่เดี๋ยวก็ตามอีกนะครับก็ประมาณนี้เดี๋ยวใส่ลิงก์ให้ก็จะมีที่ใช้กันได้ก็คือของมิซูนะครับมิซูอันหนึ่งสองก็คือของฮีโน่นะครับให้ใช้แบบนี้นะครับเป็นพรีเมียมนะครับ ประมาณนี้ LLC EX Plus นะครับถ้าเป็นของมิซูก็จะเป็น นะครับเขาจะใช้ coolant พรีเมียมนะครับ long life ประมาณนี้ก็อายุการใช้งานมันจะค่อนข้างนานนะครับถ้าอ่านในผลิตภัณฑ์ก็จะบอก 80,000 โลแต่ผมเปลี่ยนทุก 40,000 โลหมดแหละนะครับประมาณนี้เพราะว่าผมไม่ได้ใช้งานปกติทั่วไปแล้วก็ การเปลี่ยนน้ำยาหล่อเย็นที่ดีก็เหมือนการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับแต่เราเทียบว่าน้ำมันเครื่องตัวนี้คือน้ำมันเครื่องในระบบ สารหล่อเย็นนั่นเองนะครับในระบบการระบายความร้อนของรถแล้วมันก็ยังเชื่อมต่อของแอร์ด้วยเพราะว่าถ้ารถระบายช้ามันก็ไปกินแรงเครื่องแรง engine นะครับในการระบาย ความร้อนของระบบแอร์ระบบต่างๆด้วยนะครับประมาณนี้นะของมิซูและของนิสสันก็ใช้ได้ราคาใกล้เคียงกันผมจะใช้วิธีอย่างนี้ ช่วงไหนมิซูไอตัวนี้ทำโปรโมชั่นผมก็ซื้อตัวนี้ช่วงไหน พอดีช่วงนี้ฮีโน่ทำโปรโมชั่นผมก็เลยใช้ตัวนี้ครับและถ้าช่วงไหนที่ของนิสสันทำโปรโมชั่นผมก็ใช้ตัวนั้นนะครับก็จะมีอยู่3ยี่ห้อให้ท่านเลือกใช้ วิธีการทำผมก็จะสาธิตนะครับของมิซูหรือของอะไรต่างๆเนี่ยแอดมินมีคลิปเกือบทุกยี่ห้อนะครับไปชมได้แต่อันนี้ก็คือจะของมิซูบิชิแล้วก็ของปาเจโร่สปอร์ตทำเหมือนกันนะครับสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือ รถใช้มาร้อนๆเลยอุณหภูมิ80กว่าเลยนะครับ ร้อนๆเลยเสร็จปุ๊บท่านมาเปิดหางปลานะครับอยู่ข้างล่างไม่ต้องกลัวลวกมือนะครับอย่าเพิ่งเปิดฝา หม้อน้ำด้านบนนะครับอย่าเพิ่งเปิดนะครับให้ขันตัวนี้ก่อนนะครับขันออกมาไม่ต้องกลัวน้ำมันจะพุ่งด้านล่างนะครับมันจะมีเขาเรียกว่ามีลูกยางนะครับนี่ประมาณนี้นะครับไม่รู้ท่านจะเห็นไหมนี่นะครับเดี๋ยวจะ เอาให้ดูประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับก็คือว่ามันจะมีลูกยางลดแรงดันอยู่ท่านสามารถขันออกมาได้เลยน้ำมันจะค่อยหยดเล็กนิดเดียวหมุนออกมาน้ำก็ยังจะ ไหลไม่มากสองก็คือท่านนำผ้านะครับมาอุดที่จุดเติมน้ำนะครับมาปิดหน่อยแล้วก็เปิดแล้วก็น้ำก็จะไหลแรงขึ้นนะครับซึ่งไม่ต้องกลัวว่าน้ำมันจะดันปึ้งขึ้นมาเพราะว่าข้างล่างมีรูระบายท่านเปิดไว้แล้วนะครับประมาณนั้นแล้วก็ทิ้งไว้อย่างต่ำ2 ชั่วโมงแล้วค่อยมาเติมน้ำนะครับของมิซูนี่ทำตอนร้อนเติมตอนเย็นนะครับเย็นร้อนนี่คืออากาศนะไม่ใช่แดดเปรี้ยงๆแบบนี้นะครับเติมตอนปล่อยน้ำตอนร้อนเพราะว่าวาล์วน้ำมันจะได้เปิดไหลลงมานะครับเพราะเราไม่ได้ถอดอย่างอื่นเราเอาทำแบบง่ายเพราะว่าเราเปลี่ยนบ่อยนะครับก็คือทำตอนร้อนเพื่อให้ วาล์วน้ำนะครับเทอร์โมสตัทมันเด้งอยู่แล้วก็มันไหลออกมานะครับ ได้เยอะที่สุดก็จะใช้ประมาณ4 ลิตรนะครับเต็มเต็ม4 ลิตรพอดีก็คือถังเดียวพอนะครับยกเว้นว่าท่านเปลี่ยนวาล์วน้ำหรือเปลี่ยน ปั๊มน้ำก็อันนั้นต้องเยอะอาจจะซื้อ2 ขวดนะครับ2 ขวดแต่ทำ4 มือนะครับประมาณนั้นก็เดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับอุปกรณ์ง่ายๆคือมีถุงมือนะครับประมาณหนึ่งนะครับแล้วก็ถอดตัวนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับแรกๆตัวนี้อาจจะแน่นหน่อยมันมีแรงดันใช้ตัวนี้คลายนิดหน่อยแล้วก็ใช้มือขันได้เลยแล้วก็ไม่เอาพยายามเอามือหลบบริเวณน้ำจะลงด้านล่างหน่อยเพราะว่าอาจจะร้อนสัก80กว่าองศาก็ถือว่าถ้าคนแพ้ก็คือบวมพองได้เลยเหมือนกันนะครับแต่ถ้าคนไม่แพ้ก็ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดเพราะว่าแบบบางคนภูมิต้านทานมากนะครับคนเราไม่เท่ากันประมาณนี้ก็ขันตัวนี้ออกมานะครับเขาเรียกอายุการใช้งานตัวนี้นะครับ ประมาณนี้อายุการใช้งานตัวนี้จะค่อนข้างนานอยู่นะครับถ้าท่านดูว่ามันยังปกติลูกยางยังโอเคก็ไม่ต้องเปลี่ยนตัวไม่แพงนะครับจะซื้อเปลี่ยนทุกรอบ ก็ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดเดี๋ยวไปดูให้ดูมุมต่างๆครับผม ครับผม <coughs> จะสังเกตว่าน้ำยาหล่อเย็นกลุ่มนี้นะครับจะเป็นสีฟ้านะครับสีเหมือนสีน้ำทะเลอันดามันเลยนะครับแล้วก็จะมีกลิ่นฉุนเพื่อบ่งบอกนะครับแล้วก็เทคนิคว่าดูเป็นของแท้ไม่แท้นะครับให้ท่านนะครับนำมือไปจับนะแล้วก็ ถูลื่นดูนะครับเอามือถูดูถ้าลื่นนะครับของแท้ถ้าถูแล้วก็เหมือนน้ำเปล่าที่ฝาดๆนะครับแสดงว่าโดนเข้าแล้วนะครับประมาณนี้จะต้องลื่นนะครับลื่นมือเลยเหมือนท่านจับน้ำมันเครื่องนะครับประมาณนั้นจริงๆนะครับแล้วก็มีกลิ่นฉุน นะบ่งบอกเลยว่าเป็นสารเคมีนะครับ ก็จะลื่นท่านก็จะได้รู้โดยอัตโนมัติเลยว่ามันไม่ใช่สักแต่ว่าเติมแล้วก็ไม่ใช่น้ำเปล่าธรรมดานะครับนี่นะครับไม่ต้องตกใจนะครับ3ยี่ห้อนี้ผลิตโรงงานเดียวกันนะครับประมาณนี้ อันนี้ของนิสสันนี่จะเหมือนกับมิตซูเลยฝาอะไรต่างๆนะครับ เป็นสีขาวเป็นอะไรบ่งบอกเลยก็คือ เขาเรียกอะไรสต็อกเดียวกันนะครับ นี่นะครับผมแนะนำให้ใช้ตัวนี้นะครับ อีซูซุ นิสสัน มิตซูนะครับ ประมาณนี้ฮีโน่ แล้วก็ มาสด้าในตัวกับ คราวนี้มาดูพระเอกของเรานะครับท่านผู้ชมนะเบื้องต้นอย่าเพิ่งเปิดตัวนี้นะครับสักแป๊บหนึ่ง ปิดสมมุติตัวนี้ปิดอยู่ก่อนเครื่องต้องอุณหภูมิกลับมาจากใช้งานแบบว่าคือแบบร้อนๆจัดๆเลยนะครับแล้วท่านก็มุดลงมาด้านล่างนะครับประมาณนี้ นะ ตรงนี้นะครับแล้วก็มา ขันมาไขนะครับประมาณนี้นะครับ ปลั๊กที่มันอยู่ด้านล่าง มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ นี่นะ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับมันจะหันออกด้านนี้ท่านมุดดูท่านก็จะเห็นนะครับ ประมาณนี้ก็ขันออกนะครับเบื้องต้นก็ใช้ครีมขันก่อนแล้วก็ มันก็จะจนฟรีมือเลยครับมันถึงจะหยดนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะร้อนโดนมือนะครับก็ขันออกมาแล้วก็มันก็จะหยดนิดหน่อยนะครับพอให้มือหลบได้ไม่พองนะครับ ครับผมพอหลังจากนั้นนะครับเราขันปลั๊กถ่ายตัวนี้นะครับ นี่นะ ที่อยู่ด้านล่างแล้วนะครับ เราก็เอาผ้านะครับขนหนูมาเผื่อไว้เผื่อมันเด้งนะครับแรงดันอาจจะไม่หมดแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็สามารถเปิดขึ้นมาได้เลยแง้มทีละนิดนะครับเพื่อให้มันไหลไปแรงๆแล้วก็ เอาออกนะครับแล้วก็ไม่ควรที่จะให้ไอ้เจ้าตัวนี้นะครับ มันไปอยู่กลางบ้านหรืออยู่ บริเวณที่ส่งกลิ่นนะครับเพราะว่าอาจจะโดนแม่บ้านบ่นได้เพราะว่ากลิ่นค่อนข้างฉุนนะครับพอเราทำเสร็จเนี่ยควรจะเอาน้ำฉีดล้างให้หมดในรถอะไรต่างๆเพราะว่าไม่งั้นมันจะ ส่งกลิ่นรำคาญแล้วก็เวลาน้ำยาหล่อเย็นมันรั่วเราจะไม่รู้ว่ามันรั่วนะครับเพราะว่ามันมีทั้งกลิ่นของที่เราเปลี่ยนถ่ายด้วยกับของกลิ่นที่ ตัวใหม่ด้วยไม่รู้อันไหนอันใหม่อันเก่าแต่ถ้าเราล้างด้วยน้ำเปล่าให้หมดแล้วเนี่ยถ้าเกิดมันรั่วหรือระบบมันไม่ดีนะครับเราจะได้กลิ่นเลยว่านี่คือกลิ่นน้ำยาหล่อเย็นถ้าท่านเคยดมเคยสัมผัสรอบเดียวท่านจะจำกลิ่นมันได้ตลอดเลยนะครับว่ามันคือกลิ่นน้ำยาหล่อเย็นถ้ามันรั่วออกมาในระบบรู้เลยว่าน้ำหม้อน้ำรั่วหรือน้ำยาหล่อเย็นมีปัญหาหรือระบบระบายความร้อนของรถมีปัญหาเพราะว่ามันจะส่งกลิ่นเตือนท่านด้วยนะครับเราทิ้งไว้อย่างนี้2ชั่วโมงเสร็จเราก็มาปิดปลั๊กที่ด้านล่างนะครับแล้วก็เติมน้ำเข้าไปแล้วก็ถอดตัวนี้นะครับ ตัว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะเนี่ยนะครับตัวถังพักด้วยนะครับ ครับสังเกตนะครับเวลาเราเปลี่ยนถ่ายนะครับ น้ำยาอะไรเรียกน้ำยาหล่อเย็นน้ำยาหม้อน้ำหรือคูลแลนต์นะครับนายโยงบอกว่าให้เอาหน้าทิ่มนะครับจะออกเยอะ จะได้เยอะนะครับ มันจะไหลออกมาเยอะครับ ครับท่านผู้ชมครับอันนี้เรียกหม้อพักน้ำนะครับหม้อพักน้ำนี้มีความสำคัญอย่างมากนะครับต่อการ หมุนเวียนของน้ำซึ่งระหว่างช่วงที่เครื่องเย็นเนี่ยเขาจะดูดหม้อพักน้ำเนี่ยกลับเข้าไปเต็มในหม้อน้ำให้เต็มระบบนะครับและในระหว่างเครื่องร้อนจัดๆมันจะมีการดันขึ้นมาพักที่ถังพักน้ำนี้นะครับ เวลาท่านเติมน้ำจะสังเกตว่าตรงนี้มันจะมี L กับ F นะครับให้เติมน้ำเน้นย้ำนะครับเน้นย้ำให้เติมน้ำแค่ F บางท่านเติมเข้ามาจนล้นนี่นะครับพอเติมเข้ามาล้นนี่เวลาร้อนนิดร้อนหน่อยมันก็จะดันออกมาเต็มห้องเครื่องไปหมดท่านก็จะตกใจได้กลิ่นน้ำยาหล่อเย็นกลิ่นอะไรก็นึกว่าหม้อน้ำตัวเองรั่วจริงๆแล้วนะครับอาจจะเป็น user error ก็คือเติมเกิน F นะครับแล้วความหายหรืออะไรต่างๆของระบบน้ำยาหล่อเย็นคือให้มันอยู่ระหว่าง F กับ L เท่านั้นถ้าต่ำกว่าขีด L นี่คือต้องตรวจสอบแล้วนะครับว่าหม้อน้ำรั่วข้อต่อรั่วหรืออะไรต่างๆรั่วไหมโดยปกติจะไม่ต่ำกว่าขีด L เด็ดขาดนะครับถ้าต่ำกว่านี้คือหายแล้วแต่ระหว่าง F กับ L เนี่ย พร่องนิดหน่อยอะไรนิดหน่อยเติมเข้าไปได้นะครับแต่ให้อยู่แค่ F นะครับเติมจนล้นนะครับประเด็นที่ 1 ประเด็นที่2นะครับให้สังเกตนะครับ ตรงนี้จะมี พลาสติกยางอยู่ตรงฝา นะครับอย่าหายเช็คให้ดีแล้วอย่าแตกนะครับถ้าแตกก็เปลี่ยนอันไม่กี่บาทนะครับหลักร้อยเองนะครับให้เปลี่ยนก็คือให้หาฝาตรงนี้นะครับมาเปลี่ยนเสียนะครับประมาณนี้ว่ามันอยู่ครบถ้วนบริบูรณ์ไหมอะไรไหมนะครับถ้าท่านเปลี่ยนน้ำยาหล่อเย็นตามรอบตามเกณฑ์อะไรต่างๆเนี่ยนะครับยางจะอยู่ครบเลยจะไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้นแต่ถ้าท่านเติมน้ำเปล่าอะไรเปล่าเนี่ยสักพักจะเห็นซีลยางเนี่ยแตกรายงานแล้วนะครับก็เปลี่ยนได้เลยประเด็นที่3นะครับดูสายยางนะครับจนไปถึงตรงฝาปิดเติมหม้อน้ำนะครับให้อยู่ในลักษณะครบถ้วนบริบูรณ์นะครับแค่นี้3ประเด็นนี้ที่ท่านจะต้องใส่ใจในเรื่อง ถังพักน้ำนี้นะครับจำเป็นมากๆเหมือนกันนะครับนี่นะครับท่านผู้ชมตรงนี้1ตัวเบอร์10แล้วก็ ด้านล่างนะครับตรงนิ้วนะครับ อีก1ตัวเบอร์10เท่านั้นแล้วก็ขยับออกมาแล้วก็กองเนี่ยเอาออกแค่ท่อนบนก็ได้นะครับก็ขันแค่เบอร์10ตัวนี้ออกเท่านั้นเองนะครับ เบอร์10นะครับใช้แบบนี้จะขันง่ายหน่อยแล้วก็บล็อกใช้เบอร์อ่อนๆนะฮะเวลาขันมันจะมุมมันจะได้ครับ แค่ตึงมือพอ เนี่ยครับแค่ torque 10พอ ไม่ถึง10ดีด้วย แค่นี้พอแล้วครับยก2ตัว ยกอันนี้มาปิดครับเก็บงานอันนี้เช็คด้วยนะครับว่ามันมีขี้ฝุ่นหรือมีน้ำมันอะไรผิดปกติไหมอันนี้คือปกตินะครับสะอาด แล้วก็ยัดเข้าไปครับ อันนี้ให้มันอยู่ที่ร่องเดิมมันนะมันจะมีบากอยู่ ตรงนี้นะครับจะมีบากอยู่ตรงนี้ ตรงนี้ก็เบอร์10นะครับ ก็ เอากลับเข้าไปมุมเดิม ก่อนจะเติมน้ำก็ให้ปิดฝากรองอากาศก่อนเด้อ นะฮะ อันนี้ก็คือเอา torque อ่อนๆเด้อ นะครับเบอร์10เนี่ย นะครับ torque 7พอ เนี่ยตัดแล้วครับเอาประมาณเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวเอามือตามอีกหน่อยนะครับตึงมือ แค่ตึงมือนะครับพอละประมาณนี้ครับ มันจะออกมานิดนึงเดี๋ยวแป๊บ ถ้าออกก็เดี๋ยวดันเข้าไปใหม่เอาให้มันอยู่ในร่องเดิมครับ safe zone จริงๆมันเป็นฝ่าย มันเป็นด้าน suction อ่ะเราจะไม่ซีเรียสมากหรอกแต่ว่าเอาชัวร์นะครับ ประมาณนี้นี่ร่องนี้ต้องอยู่ นะครับแล้วก็ ล็อกกลับ ประมาณนี้ เติมเลยขีด F ขึ้นมานะครับ ประมาณ เซนกว่าๆนะเดี๋ยวเวลาเฉพาะครั้งแรกนะครับครั้งต่อไปนี่ให้พอดี F เท่านั้น โอเคเพราะว่าเดี๋ยวสภาพมันก็ลงไปเวลามันไล่ลม ไล่อะไรแล้วเดี๋ยวเราไปปิดจุกข้างล่างครับแล้วก็เติมน้ำได้เลย เครื่องเย็นละ เปิดน้ำตอนร้อนเติมน้ำตอนเย็นนะครับเย็นในที่ร้อนในที่นี้เย็นในที่นี้คืออากาศนะ ไม่ใช่ กลางวันกลางคืนนะครับ ตามาปิดนะครับหม้อน้ำด้านล่างเอาแค่ตึงมือก็อยู่แล้วนะครับเพราะว่าถ้าไม่อยู่ก็จะเห็นน้ำมันไหลจอกเลย ข้างล่างนี่ดูง่ายนะครับไม่ต้องขันถึงขนาดแบบโอ้โห แน่นจนเอาออกไม่ได้นะครับเอาแค่ตึงมือ นะครับ แค่ตึงด้วยแรงมือนี่แหละครับประมาณ5 นิวตันเมตรมือเรานี่แหละ เติมไปเลย พอไหมเนี่ยไม่พอ โอ้โหเอาออกได้เยอะขนาดนี้ โอเคต้องเบิกเพิ่ม <laughs> ซื้อจะโยงเพิ่ม เดี๋ยวเราดู ฟองน้ำนะครับ ฟองอากาศถึงไม่ใช่ฟองน้ำเราดูฟองอากาศนะครับเติมไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนมันหมดฟองนะ แล้วก็เดี๋ยวเรา รอไปดูอีกทีนะครับ เราอาจจะไม่ได้ไล่อากาศได้ทั้งหมดหรอกเดี๋ยวไปดูอีกทีตอนเช้า พอเครื่องมันเย็นน่ะมันจะดูดเอาน้ำที่เราเติมเกินที่หม้อพักเนี่ยลงนะครับ เมื่อเอาที่หม้อพักลงเนี่ยมันอยู่ในระดับฟูลไหมถ้ามันอยู่ในระดับฟูลก็จบถ้ามันต่ำกว่าฟูลเราก็ไปเติมที่หม้อพักให้มันอยู่ในระดับฟูลก็คือจบนะครับอันนี้เราก็ไล่ได้แค่ในระดับหนึ่งเดี๋ยวเราไปดู smart gauge ว่ามันอยู่ที่82นะครับอันนี้อุณหภูมิปกติของมันอยู่ที่82 83ก็ถ้า82 83ก็แสดงว่าวาล์วน้ำเปิดแล้วถ้าวาล์วน้ำเปิดแล้วน้ำไม่ยุบไปกว่านี้ก็คือจบเดี๋ยวเราค่อยมาดูพรุ่งนี้เช้าหลังเครื่องเย็นว่าน้ำมันลงจากถังพักไปมากไหมถ้าลงมากก็เติมถ้ามันลงไม่มากตรงไปที่เขตขีดฟูก็คือจบโอเคครับก็ไปเรื่อยๆก็รอจน วาล์วน้ำเปิดวาล์วน้ำจะเปิดรู้ได้ไงเอามือมาอังที่ ฟรีปั๊มมันพัดออกมานะครับฟรีปั๊มปั๊มออกมาเนี่ยจะเริ่ม เป็นอากาศที่ร้อนมากๆถ้าร้อนมากๆคือวาล์วน้ำเปิดแล้วนะครับประมาณนั้น ซึ่งถ้าเราเปลี่ยนน้ำระบบน้ำหล่อเย็นใหม่ๆเนี่ยจะค่อนข้างร้อนช้าเพราะว่า น้ำยาหล่อเย็นมันไหลเวียนดีมันระบายดีเนี่ยมันจะร้อนช้ามากครับ จะได้ประมาณนี้ครับจะได้ไม่หมดหรอกเดี๋ยวผมไปดู อุณหภูมิของ smart gauge ถ้าได้83ก็คือจบแล้วนะครับแล้วก็ปิดตรงนี้ได้เลยนะฮะ อยู่ได้อยู่
อ๋อไม่ไอฟองในระบบ
แต่ถ้ามัน
บบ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 
ฟองเบียร์ตลอดเลย
อ๋อ ถอยหลังขึ้นมา
เสียวดิมึง
ใจหาย <laughs> เดี๋ยว โอเค
ดับเครื่องแล้วเติม เครื่องแล้วเติมครับฝา
เติมเผื่อไว้แล้วล่ะ เติมเผื่อไว้แล้ว อย่าลืมฉีดชะล้างน้ำยาคูแลนต์เดิมทิ้งด้วยนะครับมันเหม็น แล้วก็มันเป็นพิษด้วยเผื่อสัตว์เลี้ยงเรามากินนะครับ แล้วก็ ล้างที่มันเป็นคราบอะไรต่างๆนะครับ ที่มันโดน ไม่งั้นมันจะส่งกลิ่นครับก็เป็นอันว่าเสร็จพรุ่งนี้เช้าเราก็มาดูอีกทีว่ามันอยู่ในระดับ F ไหมนะครับถ้ามันอยู่ในระดับ F ก็คือถูกต้องนะก็คือถูกต้อง แต่ถ้ามันไม่อยู่ในลำดับ F ก็เติมเข้าไปครับ ประมาณนี้ ล้างตรง กันคงกันแข้งนะครับเผื่อมัน น้ำยามันคาอยู่เพราะว่าอนาคตเวลา เผื่อน้ำยาเราเย็นเรารั่วเราอะไรจะได้เห็นในอนาคตนะเพราะว่าถ้ามันแห้งมันจะเป็นคราบเขาออกแบบมาอย่างนั้นครับ เพื่อช่างนะครับหม้อนงหม้อน้ำเขาเช็คในอนาคต ว่า ตรงไหนรั่วไม่รั่วมันจะมีคราบขาวๆนะครับคราบน้ำยาอยู่เขาจะเช็คได้ในอนาคตถ้าเราไม่ล้างเนี่ยมันจะมีปัญหาในการเช็คในอนาคตครับ ตอนนี้เราก็ อันนี้ได้เลยล้างไปได้เลยนะครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเราและเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย